สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Namou Tarot เปิดเสียงกระซิบจากไพ่ไขความลับดวงชะตา ก่อนอื่นที่จะมาดูคำทำนายนะคะ นามูขอฝากช่องก่อนเนาะ ฝากช่องบ้านแดง บ้านฟ้า อจ นะคะ Namou Tarot แล้วก็รวมถึงบ้านเขียวด้วย ไลน์ ไอ ดี ก็ Namou Tarot เหมือนกัน N A M O U T A R O T นะคะ ทุกทุกช่องทางก็คือ Namou Tarot หมดเลยนะคะ ใครสนใจที่จะดูดวงจองคิวดูดวงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็ฝากติดตามกดถูกใจกดเพจให้ด้วยสำหรับ Namou Tarot นะคะ เพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่เนาะ ยังต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอีกเยอะเลยค่ะ ถ้าหากทำอะไรก็ติชมเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ อ่ะ วันนี้ยังคงให้ไพ่มาเล่าเรื่องดีกว่า ให้ไพ่เล่าเรื่องว่าไพ่อยากจะเล่าอะไร มันจะไม่ถามไม่เช็คอะไรใครทั้งนั้น ให้ไพ่เล่าเรื่องว่าไพ่อยากจะพูดอะไรนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารกับใคร กับคนไหนแบบไหนก็ให้ไพ่บอกได้เลย อ่ะ มาเริ่มก่อน หกดาบ หนึ่ง เอ่อ Queen of Swords สามไม้เท้า Strength เก้าดาบ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ ไพ่เล่าเรื่อง นี่คือไพ่เล่าเรื่องเนาะ อืม ตอนนี้สถานการณ์ที่คุณเจออยู่นะ คุณกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงที่คุณกำลังอยากจะหนีปัญหา อยากจะผ่านวิกฤตนี้ออกไปนะคะ หรือบางคนเนี่ยจะต้องจากปัญหาออกมาก่อน เป็นคนที่มีปัญหาและไม่อยากจะแก้ปัญหานะ ตอนนี้ยังไม่พร้อม ถ้าหากว่าจะไปแก้ปัญหาตอนนี้กลัวว่าอารมณ์มันจะขึ้นนะคะ เพราะว่า Queen of Swords มันขึ้นด้วยนะคะ เพราะเราเป็นคนมีอะไรเราพูดตรงๆ เป็นคนชัดเจน เป็นคน เป็น มีความเป็นผู้นำอะค่ะ เป็นคนตรง คิดอะไรก็พูดแบบนั้นนะคะ ทุกคนจะกลัวคุณเนาะ คุณก็เลยไม่อยากที่จะเผชิญปัญหา แต่มันก็มีโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ ที่จะได้เจอเจอผู้คนมากมาย หรือนั่นแหละ มีโอกาสได้ ได้เจอ ได้เจอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็จะเป็นคน ตอนนี้คุณอาจจะต้องสู้ ต้องลุยกับงานที่ทำนะคะ ต้องสู้กับลุย เอ้ย ต้องสู้ ต้องลุยกับงานที่ทำ อืม นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็ต้องยอม หรือต้องทำงานร่วมกับผู้หญิงอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ อืม แล้วก็ตอนนี้ คุณอาจจะต้องกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ แล้วต้องมาแก้ไข นะคะ อาจจะมีคนนำเรื่องนำปัญหามาให้ เยอะจนเรารู้สึกเหนื่อยนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะ มันทำให้เราต้องกลายเป็นผู้นำ ต้องทำอะไรเอง ไม่รอให้คนอื่นมาทำให้นะคะ แล้วค่อนข้างที่จะเครียดกังวลนอนน้อย เป็นไมเกรน บางคนเป็นไมเกรนปวดหัวเครียด กังวล อืม ด้วย นะคะ อ่ะ แล้วมันยังไงต่อ ไพ่ต้องการจะบอกอะไรอะคะ อ่ะ แต่สถานการณ์นะคะ มันกำลังจะผ่านไปนะ มันจะมีใครบางคนที่จะเข้ามาช่วยให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปได้นะคะ เพราะคุณจริงๆคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองพอสมควรเลยแหละ อืม นะคะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่อง ของการเงิน นะคะ ถ้า คุณได้ไปเจอเจอได้ไปพบเจอกับใครใหม่ๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้คุณน่ะ ได้เงินมากขึ้น ในเรื่องของการงาน อืม เป็นคนหาเงินเก่ง ทำเงิน ทำเงินเก่งอ่ะ ถ้าคุณเป็นส่งเป็นเซลล์อะไรขึ้นมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณค่อนข้างที่จะเก่ง หาเงินเก่ง อืม นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบ เป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบ ดัง นะ รอบคอบนะ ต้องคิดวิเคราะห์ ต้องตัดสินใจนะคะ เพราะมีความเป็นผู้นำด้วยแหละ อืม หรือบางทีคุณอาจจะ ทำงานแบบไม่อยากจะ ต้องการความยุติธรรมก็ได้ ต้องการความยุติธรรมนะคะ อืม ต้องการเป็น เป็นคนที่ต้องการความยุติธรรม หรือ ภายนอกเราอาจจะดูเหมือนไม่แคร์ ไม่ ไม่แคร์คน ไม่แคร์ใคร อืม แต่จริงๆอ่ะ เรากำลังจดจ่อ จดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ นะ แล้วงานค่อนข้างที่จะเครียด น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานในวันนี้ อ่ะ ไพ่เล่าเรื่องมันพูดประมาณอย่างนี้นะ ว่าเราอ่ะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของงาน งานหนักมาก ช่วงนี้งานหนักมาก หนักจน ไม่ไหวอ่ะ ไม่ได้นอน นอนไม่พอนะคะ นอนไม่พอ อืม ด้วย รวมถึงที่ทำให้เครียดอ่ะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันอาจจะมีในเรื่องของพวกเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างด้วยนะคะ คดีความบางทีก็อาจจะเกิดขึ้นได้ มันก็เลยทำให้เราเครียด และต้องทำงานหนักนะคะ แบบนี้ อ่ะ แล้วยังไงต่อ รวบก่อน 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 แล้วไพ่ ต้องการให้ทำยังไง ให้สถานการณ์ทุกอย่างที่เป็นในตอนนี้ค่ะ ความเครียด ปัญหาต่างๆ ไพ่ต้องการให้ ทำยังไงให้สถานการณ์นั้นมันดีขึ้น อืม สามดาบ แปดถ้วย อะล่ะ King of Swords ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น อืม ไม้ไอ้ดาบขึ้นมา หมดเลยนะคะ The Devil อือหือ บางทีคุณจำเป็น ถ้าอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้น คุณจำเป็นที่ต้องเป็นคนลุยจริงๆนะ ซึ่งคุณลุยอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่อย่างที่บอกค่ะ เมื่อกี้มันหกดาบมันขึ้นเนาะ คุณกำลังจะเผชิญปัญหาอยู่ แล้วคุณไม่อยากมีปัญหา คุณไม่อยากพูดตรง คุณไม่อยากพูดแรง เพราะว่าไม่อยากให้มีผลกระทบ นะคะ ด้วยความที่เราเป็นผู้นำ ด้วยความที่เรามีวุฒิภาวะ แต่บางทีการที่เราพูดตรงพูดแรงบางครั้งมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป มันอาจจะทำให้ เราทำเพื่องานนะคะ อืม มันอาจจะคำพูดของเรามันอาจจะ แรงก็จริง แต่มันก็เป็นทางออกให้กับเรื่องของงาน ทำให้งานมัน มันเริ่มได้อะ ประมาณนั้น แต่อย่างที่บอกอะค่ะ คุณก็ไม่อยากที่จะ มีปัญหาจริงๆเนาะ เพราะว่าสามดาบ ห้าไม้ มันคือ สามดาบนี่คือความเหนื่อยนะ ความเหนื่อย ความเหนื่อยเลย ความ อยากพักก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่อยากมีปัญหาจริงๆ ไม่อยากจะ ไม่อยากจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ไม่อยากจะมีปัญหากับใคร ไม่อยากจะ จริงๆไม่อยากจะโยกบาง บางทีนะ ถ้า มันถึงขนาดที่ต้องมีปัญหากับคนอื่นน่ะ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบมีปัญหาต่อเรื่องของหน้าที่การงานเราไง เราอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ เราก็เลยไม่อยากจะมีปัญหา แต่เราก็รู้สึกอยากจะหลุดจากสถานการณ์นี้จริงๆ แปดถ้วยขึ้น เหมือนแบบ เราอยากที่จะหนี หนีจากสถานการณ์ สถานการณ์ตรงนี้ไปก่อน หรือต้องการที่จะพักผ่อนก็ได้นะ ต้องการที่จะ หลบไปก่อนนะคะ บางคนอาจจะอยากแบบ อยากไปต่างประเทศเลยอะ หรือแบบ ขอ ขอย้าย ขอย้ายตัวเองไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ที่ไกลๆประมาณนี้นะคะ อืม นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นมีความเป็นผู้นำ ไพ่ต้องการบอกอะไร ไพ่ก็คืออยากให้เรามีความเป็นผู้นำ ซึ่งเรามีความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ แล้วบางทีการที่พูดตรงพูดแรง ใช่ทุกคนกลัวคุณ ทุกคนกลัวคุณ แต่มันก็จะเป็นทางออกอะที่ดีอะ การพูดตรงพูดแรงอะ มันก็ทำให้งานมันเดิน มันก็ทำให้ทุกอย่างมันแฮปปี้อะค่ะ ในผลสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ Devil ขึ้น The Devil อะ มันเหมือนกับ เกี่ยวกับการโดนโกง เห็นไหม การถูกเอาเปรียบ อ่ะ นะ บางคนก็กลัว เรื่องของการถูกเอาเปรียบ ถูกโกง ถูกหลอกนะคะ พวก ไม่เป็นตามสัญญา ไม่เป็นตามคำพูด อืม นะ เหมือนเราอ่ะ จะรู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราอยากจะไม่อยากให้เกิดอ่ะ เราก็พยายามที่จะทำ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่อยากเปิดเผย ไม่ใช่ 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 เราอ่ะรู้ แต่เราไม่อยากพูด นั่นแหละ อืม ขอ ขอดู The Devil หน่อยค่ะ ขยาย Devil ให้หน่อย ทำไมถึงมี The Devil คืออะไรคะ น่ะ มันคือเหมือนกับการมองนะ การมอง การดู เหมือน คือ The Devil เนี่ย มัน มันเป็นเกี่ยวกับการโดนหลอก โดนโกง โดนหลอก โดนโกง อืม พวก เราก็ไม่อยากจะไว้ใจเขาอะ เรื่องของเงิน พูดเลย อะ เรื่องของเงินนั่นแหละ เรื่องของเงินหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญอะ เกี่ยวกับงานของเราอย่างเงี้ย อืม คิดว่า เราอะ พยายามมองเนาะ เหมือนอยากจะ เหมือนอยากจะดูความ รอหลักฐานอะ อะ เหมือนดูหลักฐาน เหมือนเรารอหลักฐานให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์มัน เออ สิบดาบขึ้นใต้สำรับด้วย นะ หรือบางคนเนี่ยแหละ ทำงานร่วมกับใครหรืออะไร หุ้นส่วนอะไรยังไง เราเหมือนเรารู้ละ เหมือนเรารู้ว่าสถานการณ์นี้มันทำให้เราอึดอัดใจ แล้วเราก็ไม่อยากจะมีปัญหากับเขา เราพอจะรู้แล้วว่าเขาไม่ซื่อกับเรา เรากำลังสังเกตเขาอยู่ กำลังดูสถานการณ์อยู่ เพื่อให้สถานการณ์นี้มัน มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เรารอมันเป็นแบบนั้นอยู่ อืม เออ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างไหม <coughs> มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างไหมคะ คนที่ดูคลิปตอนนี้ ให้เล่าเรื่องของเราอ่ะ มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างไหม King of Wands King of Cup มันจะมีเรื่องของคนแน่ๆ เพราะอันนี้ใบใบนี้อยู่ข้างบนนะคะ The Star Queen of Wands ทั้ง King ทั้ง Queen ขึ้นมาเลย เกี่ยวกับคนแน่ๆ มีเรื่องอะไรที่ดีๆขึ้นมาบ้างไหม สี่ดาบ สามเหรียญ Judgment สี่ถ้วย หนึ่งถ้วย The World ใต้สำรับ Page of Wands นะคะ เรื่องสำคัญเรื่องอะไรเรื่องดีๆ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นแน่นอนแหละเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ยิ่งถ้าเราต้องไปพบเจอคนต้องใช้ปากในการทำงาน เอาพูดง่ายๆ เราเป็นคนที่พูดเจรจาต่อรองได้ดีอะค่ะ อืม เรื่องของการงานก็ทำให้เรามีเงินมากขึ้นนะคะ ได้พบเจอผู้คนนะ เจอลูกค้าเจอคนใหม่ๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินตรงนี้มานะ อืม แล้วเราเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นคนอบอุ่นนะคะ เรื่องดีๆของเราเนี่ยมันอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ โอเค และอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนเรานะ อืม นะคะ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อมีเสียงในวงการที่เราทำงานนั้นๆด้วยนะ เดอะสตาร์ และเรื่องดีๆของเราอย่างหนึ่งคือเราอาจจะอยากไปเพิ่มความสวยงาม หัตถกรรมตกแต่งอะไรกับหาความสุขให้ตัวเองค่ะ อันนี้คือเรื่องดีๆไหม เรียกว่าเรื่องดีๆเนาะ อืม แล้วก็มีคนแบบให้การสนับสนุนนั่นแหละนะคะ เราอาจจะ เป็น เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำที่จะคอยมอง มองและนิ่งขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีแผนจะไปปฏิบัติธรรม หรือ จะเริ่มอยู่นิ่งๆแล้วเงียบๆ อยู่เงียบๆแล้วเหมือนปลงได้อะ เหมือนปลงได้ เหมือนขอพัก ไปพักผ่อน นะคะ มีเกณฑ์ นะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นอ่ะ มีเกณฑ์ไปพักผ่อน ไปต่างประเทศ มีแผนไปต่างประเทศนะคะ ด้วย อืม judgment ขึ้น judgment เนี่ย มันเกี่ยวกับการพิพากษาเนาะ มันคล้ายๆตัว justice เหมือนกันนะ อืม มันก็ พิพากษาเหมือนกันนะ การตัดสินใจนะ ทีเนี้ย ไพ่ก็อยากจะบอกว่า ให้คุณทำใจให้สบายนะคะ ทำใจให้สบาย อะไรมันจะเกิด มันก็จะต้องเกิด ถ้าเราเป็นคน ดี ความดี มันก็จะคุ้มครองเรานะคะ แต่เราอย่าไปคาดหวัง ทำอะไรก็แล้วแต่ เราอย่าไปคาดหวัง ว่าใครจะต้อง มาดีกับเรา เราจะต้องไปดีกับใคร บางทีเราก็อาจจะไม่ได้อยากมีชื่อเสียงอะไรด้วยซ้ำ อยากจะอยู่เงียบๆด้วยซ้ำ ไม่ได้ต้องการที่จะเด่นดัง แต่เผอิญว่า ผลงานของเรามันไปเตะตา ผลงานของเรามันไปเด่นไงคะ นะ มันก็เลยทำให้เราแบบ จริงๆเราก็อยากจะอยู่นิ่งเงียบๆของเรานั่นแหละ แต่มันดันไปเด่นไปดัง เองนะ ซึ่ง เราก็เบื่อเหมือนกันนะคะ เราก็เบื่อ กลายเป็นว่าเราก็เบื่อนะ ที่จะต้องเป็นที่สนอกสนใจของใครหลายๆคนนะ จะซ้ายจะขวาก็ทุกคนก็เหมือนให้ความสำคัญ อืม นะคะ แต่มันมีโอกาสในเรื่องของการงาน ความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไร ได้เจออะไรใหม่ๆ เรามีโอกาสที่จะได้เจออะไรใหม่ๆ รวมถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้ ถ้าคนที่ยังโสด ก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจก็ได้นะ อืม หรือคนที่ ได้ไปกินของอร่อย เรื่องดีๆอีกอย่างหนึ่ง เรื่องดีๆอีกอย่างหนึ่ง ได้ไปกินของอร่อย นะคะ แบบนั้นก็ได้ เป็นคนชอบกินทำอาหาร อืม นะ ได้รับความรู้สึกใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ไปต่างประเทศ <coughs> บางคน บางคนเนี่ย เป็นคนเก่ง นะ เป็น เป็นคนเก่ง เก่งทั้งภาษา เก่งทั้งงาน เก่ง เก่งทุกอย่าง เป็นคนเพียบพร้อมอะค่ะ อืม เราก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ หรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม นะคะ เรื่องดีๆของเราก็มีนะ แบบเนี้ย เออ มันจะมีทางเลือกเข้ามาให้เราได้เลือกนะคะ เพราะว่า The Lover ขึ้นด้วยอืมนะมีทางเลือกให้เราได้เลือกไม่ก็จะแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องของความรักนะเมื่อกี้ก็บอกแล้วเนาะ อาจจะได้เจอความรักใหม่ๆก็ได้นะมีคนเข้ามามากกว่าสองคนสามคนนี่ก็เป็นคนอย่างที่บอกนะคะคนต้องเข้ามาแน่นอนเรื่องดีๆของเราเนี่ยผู้ชายทำงานเก่งผู้ชายใจดีอาจจะเป็นหนุ่มโอปป้า หนุ่ม <laughs> เป็นคนต่างประเทศต่างชาติ ถ้าในกรณีคนโสดนะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์เรื่องดีๆอ่ะ มีสิทธิ์ที่จะ ถ้าในความรักนะเรื่องดีๆความรักมีสิทธิ์ที่จะได้เจอพบเจอคนใหม่ๆอะไรใหม่ๆมีรักให้เราได้เลือก มากกว่าสอง นะ เรื่องการงานก็มีโอกาส ที่จะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะได้ไปพบปะผู้คนก็จะมีในเรื่องของ รายได้มากขึ้น อ่านะเรื่องของ สุขภาพเรื่องของสุขภาพ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกโรคประจำตัวนะโรคที่มันติดตัวมาแต่เกิดหรือเรามีเกณฑ์ที่จะไปทำสวยทำงาม นะศัลยกรรมหัตถกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ อืมมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยมีเกณฑ์ได้พักผ่อนท่องเที่ยว นะคะ แบบนี้ ได้ไปทานของอร่อย เออแล้วก็มีโอกาสที่จะอวบอ้วนขึ้นใครเรื่องดีๆเหมือนกันใคร ที่ อยากมีน้องอยากมีลูก ก็มีโอกาสที่จะได้มีใครที่ยัง โสดอยู่โอ้อันนี้ บอกไปเยอะเลยนะ ใครที่ยังโสดอยู่มีคนคุยมีอะไรก็มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันบางทีอีกคนหนึ่งเขาอาจจะแบบ เป็นคนขี้เบื่อแต่ก็มีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะคนที่มีคู่แล้ว ก็อยู่กันแบบ อยู่กันแบบรู้ไส้รู้พุงกัน ไปแล้วอะเนาะเออก็อาจจะอยู่กัน อาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ นะ ประมาณนี้ โอเคไหม สุขภาพก็ อ่ะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็เรื่องเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่ เรื่องดีๆ <laughs> เรื่องดีๆตอนนี้จะเป็นเรื่องดีๆตอนนี้เริ่มบอกแบบกระจายกระจายหมดแล้วนะ อ่ะ ขอให้ไพ่ สรุป สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดให้หน่อยค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง สรุปให้หน่อยค่ะ อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ มันจะคลี่คลาย มันจะเป็นยังไงบ้างคะ สามดาว เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยผิดหวัง เบื่อ เหนื่อยผิดหวัง เบื่อ รอ รอผลสำเร็จ รอคอยความสำเร็จ ต้องลงมือลงแรงนะคะ รอการเปลี่ยนแปลงที่ดี อืม เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันจะมีเวลาของมัน มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี นะ King of Cup ก็ยังคงขึ้นอยู่ มันจะมีคนผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนเราด้วยนะคะ มันจะมีคนเข้ามาช่วยเรานั่นแหละ นะ Strength ยังคงขึ้นเหมือนเดิม เพราะว่าเราเป็นคนนะเอาเบาสู้นะคะ เราเป็นผู้นำ ไพ่ก็บอกแบบนี้นะ ไพ่ก็บอกแบบนี้ ว่าเราเป็นผู้นำนะคะ บางทีอ่ะ การที่เราเราต้องเจ็บ เราต้องเหนื่อย เราต้องผิดหวัง เดี๋ยวมันก็จะมีความรู้สึกใหม่ๆเข้ามา คนเราเนาะ มันไม่ไม่มีอะไรที่ความรู้สึกที่ตายตัวนะคะ มันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอ อย่างตอนแรกสามดาบ เดี๋ยวต่อมามันก็ขึ้นหนึ่งถ้วย เห็นไหมนะคะ อย่าอยู่นิ่งนะคะ อย่าอยู่นิ่ง เงินจะมาก็ต่อเมื่อเราเคลื่อนตัวนะคะ ต้อง ต้องเดินทางนะคะ อืม เดินทางถึงจะได้เงิน บางคนอาจจะชอบความเร็ว ทำอะไรเร็วๆ อาจจะ แล้วก็บางคนอาจจะหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมนะคะ อยากพักอยากอยากจะแบบบางทีก็อยากพักอยากท่องเที่ยวอ่ะนะ อืม ความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลนะคะ ยังไงก็มีคนให้การสนับสนุน ถ้ามีคนให้การสนับสนุนความสำเร็จก็จะมา Justice ยังคงขึ้นอยู่ใต้สำรับคือ King of Swords โอเค นะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ ว่าบางทีเราเราเราผิดหวังเสียใจนะคะ เหนื่อยเบื่อ แต่ว่าไม่นานค่ะ ความรู้สึกใหม่ๆมันก็กำลังจะเกิดขึ้นมานะคะ การเงินถ้าเรารอคอยอยู่อ่ะ มันจะมาก็ต่อเมื่อเราต้องเดินทางค่ะ เราจะอยู่เฉยไม่ได้ ต้องขยับนะคะ ถึงจะได้เงินมานะคะ เพราะเราเป็นคนเก่งอยู่แล้ว อืม สถานการณ์มันกำลังจะเปลี่ยนแปลง มันกำลังจะดีขึ้นด้วยนะคะ ลองไป บางคนอาจจะลองไปนั่งสมาธิ ลองไปปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะ มันก็อะไรมันก็จะดีขึ้นมาได้ หรือว่าไปพักผ่อนไปท่องเที่ยว ไปน้ำตก ไปภูเขา อย่างเงี้ยนะคะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้การสนับสนุน ให้การสนับสนุนเรานะคะ ความสำเร็จมันก็จะมาเร็วขึ้นนะคะ ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนลุยนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนลุย ก็ทำให้เรา ทุกอย่างค่ะ ที่เราเหนื่อยที่เราอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราเป็นคนลุยเนี่ยแหละค่ะ งานมันถึงจะหนักที่เรา ดังนั้น ยังไพ่ยังคงบอกนะคะ ว่าให้ระวังเรื่องของเอกสารด้วยนะ หรือเรื่องของเอกสารเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างความ กระดงกระดาษอะไรอะเช็ค อ่ะโอเคค่ะ เมื่อกี้มันหายไปแป๊บนึงนะ ก็คือตามนี้นะคะ ให้เราระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกเอกสารข้อความกระดาษอะไรอย่างนี้ด้วย ประมาณนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันโทรศัพท์ดับอีกแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หากสิ่งใดที่ผิดพลาดนะคะ ทางเราก็ขอโทษนะคะ แล้วก็จะคอยพยายามปรับปรุงช่องให้ดีมากขึ้นกว่านี้ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ